ก็สวัสดีครับผมวันนี้เราก็กลับเข้ามาสู่รายการเจาะเบื้องลึกนะครับผม siripong จิดาอ่อนน้อมนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์ความคิดเห็นทางการเมืองกันนะครับผมก็ คนนี้ก็คุณชื่ออะไรนะครับผม
ผมชื่อนายสุทธิพงษ์ชมประชาครับ
อ่าครับผมวันนี้เราก็มาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยนะครับผมก็ คุณทำอาชีพอะไรนะผมขอถามได้ไหมฮะ
ขออ๋อตอนนี้ผมเป็นนักศึกษาอยู่ครับ
อืมนักศึกษาก็ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการเมืองในตอนนี้นะครับผมสถานการณ์การเมืองตอนนี้ฮะ
อืมพูดตรงๆก็แย่
อืมแย่
มันไม่ มันไม่มีอะไรแก้ไขเลยครับมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย
อืมครับคุณเห็นด้วยกับม็อบที่ไปประท้วงไหมครับที่ม็อบนักศึกษาทั้งหลายคุณคิดว่ายังไง
ก็เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยก็มีครับเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโรคโควิดด้วยครับก็ไม่อยากให้เขาไปแบบก่อม็อบกันอะไรอย่างเงี้ยคนมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยทำให้โรคมันจะกลับมาระบาดเหมือนเดิมแล้วทีเนี้ยมันจะ
อืม อืม
ยุ่งยากไปกว่าเดิมครับ
อืมใช่
เพราะช่วงนี้มันเริ่มจะทยอยหายไปด้วย
ใช่ครับใช่ผม
เกี่ยวกับโรค
แล้วคุณคิดว่าการประกาศพระราชกฤษฎีกาฉุกเฉินของ รัฐบาลเนี้ยครับมันเกี่ยวกับโควิดไหมครับหรือคุณคิดว่ามันเป็นแค่เขากลัวรัฐบาลเขากลัวนักศึกษาหรือเปล่าครับหรือว่าเขากลัวโรคกันแน่หรือยังไงคุณคิดว่าไงครับในเรื่องนี้
มันก็ มันก็คิดได้ทั้งสองแบบครับทั้งกลัวแล้วก็ ทั้งกลัวโรคแล้วก็กลัวการที่นักศึกษาจะออกมาประท้วงอะไรอย่างเงี้ยครับกลัวเขาแบบมีผลกระทบ เกี่ยวกับด้านการเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับผมแล้วก็มาต่อที่คำถามต่อไปนะครับผมก็คุณคิดว่าการเมืองเนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะตอนนี้นะการเมืองตั้งแต่คุณเกิดมาเนี่ยคุณว่าการเมืองเนี่ยมีผลกระทบต่อชีวิตคุณมากแค่ไหนครับ
ถ้าเอาจริงๆกับผมนะผมว่ามันก็ยังไม่เท่าไรเพราะว่ายังอยู่ในช่วงที่เราเรียนด้วยแล้วเรายังไม่ถึงช่วงเวลาที่เราจะต้องทำงานหรือหารายได้ให้ครอบครัวอย่างเงี้ยครับก็ยังไม่ค่อยกระทบกับผมเท่าไรเพราะผมยังอยู่ในช่วงเรียนก็ยังไม่ค่อยกระทบเท่าไรแต่ถ้าไปเรื่อยๆแล้วยังเป็นอย่างงี้แล้วถึงตอนที่ผมจะต้องมีงานทำหรืออย่างเงี้ยมันอาจจะส่งผลกระทบต่อผม
อืม อืม อืมแล้วคุณคิดว่าถ้างั้นคุณก็คิดว่าคุณคิดว่าการที่ออกไปประท้วงครั้งเนี้ยมันถือว่าเขาคิดว่ามันเป็นหน้าที่ของนักศึกษาไหมหรือว่าเป็นหรือว่าเขาก้าวก่ายกันแน่เพราะว่ามันมีผู้ใหญ่ในบ้านเมืองหลายคนที่บอกว่ามันไม่ใช่หน้าที่เขาบอกว่าอย่างสสพลังประชารัฐล่าสุดก็บอกว่าทีอะประท้วงอะอยากไปทำไมไม่มีใครไปช่วยแม่ล้างจานบ้างคุณคิดยังไงอะครับคุณคิดว่ายังไงกับเรื่องนี้
มันก็ <clears throat> คิดได้หลายมุมอะครับเพราะว่านักศึกษาก็มีเสียงเหมือนกันทุกๆคนมีเสียง
อืม
ออกเสียงกันได้คนเรามันชอบเหมือนหรือไม่ชอบมันต่างกันครับ
อืมใช่ครับอืมผมก็คิดว่าอย่างงั้นครับมีเหตุผลแล้วก็ต่อไปนะครับคุณคิดว่าคุณมีจุดยืนทางการเมืองแบบใดคือจุดยืนทางการเมืองของคุณเนี่ยคุณมีแบบใดครับผม
ผมว่า อืมผม ถ้าพูดถึงผมตอนนี้ก็ ผมยังไม่ค่อยแบบอะไรมากเพราะยังไม่โดนผลกระทบโดยตรงเพราะว่าผมก็ยังเรียนอยู่มีแต่ แม่หรือว่าพ่ออย่างเงี้ยที่ส่งผมเรียนก็จะได้ลบเอ๊ยจะได้ผลกระทบที่หนักเพราะว่าต้องทำงานต้องหารายได้ให้ครอบครัวครับเพราะว่ามันก็เป็นผลกระทบโดยตรงเพราะเศรษฐกิจมันย่ำแย่มากช่วงนี้อะ
อืม อืม
เพราะไหนจะโควิดอีกอะไรอีกมันเข้ามาทำให้แบบ
อืมแล้ว
ครอบครัวต้องแบบ หางานแบบให้หนักขึ้นทำงานหนักขึ้นอย่างเงี้ยครับมันก็เหนื่อย
อื ม ครับผมแล้วคือคุณพ่อคุณแม่คุณนี่เคยมีจุดยืนทางการเมืองเขาเคยพูดถึงเรื่องนี้ไหมครับหรือเขาเคยกดดันเรื่องการเมืองอะไรงี้ไหมครับ
ถ้าพูดถึงแม่ ก็มีนะครับก็แบบบ่นว่าเออช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยจะดีอะไรอย่างเงี้ยแบบทำอะไรค้าขายก็ไม่ค่อยขึ้น ทำงานก็ จากแบบไม่ค่อยเหนื่อยก็ต้องเหนื่อยเหนื่อยขึ้นเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันอาจจะไม่พอในบางส่วน เพราะว่าไหนจะเรียนไหนจะ
อืม
ของในบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ มันหลายอย่างในไอ้เนี่ยในครอบครัว เพราะว่ามันไม่ได้เลี้ยงดูแค่คนเดียวคนคนเดียวแต่มันเลี้ยงเป็นครอบครัวครับ
อืม อืมครับผมแล้วก็ต่อไปนะครับก็คือคำถามที่มันค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาในประเทศไทยมานานในเรื่องนี้ก็คือคุณคิดอย่างไรกับการรัฐประหารครับผม
ผมไม่เห็นด้วยครับเพราะว่ามันแบบ ประชาชนทุกคนมันมีเสียงมันก็พูดกันได้ครับออกเสียงกันได้ว่า ชอบหรือไม่ชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยครับการรัฐประหารมันผมว่ามันเกินไปครับสำหรับ
อืม
การจะต้องมา ฆ่าฟันกันอย่างงี้มันไม่ใช่ครับ
อืมแล้วก็
เพราะว่ามนุษย์ก็เกิดมาเท่าเทียมกัน มีแขนมีขาเหมือนกันไม่จำเป็นต้องมาฆ่าแกล้งกันครับ
อืม อืมคนไทยด้วยกันใช่ไหมครับผม
ใช่ครับเกิดมาคนไทยด้วยกัน
ก็ พ่วงมาเป็นคำถามต่อไปนะก็คือคุณคิดว่าการรัฐประหารเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาทางการเมืองไหมครับคุณคิดว่าปัญหาทางการเมืองเนี่ยความจริงมันสมควรแก้โดยการรัฐประหารไหมครับ
ไม่นะครับการเมืองนี่ คือ นายกนะครับสมมุติว่านายกเนี่ยเขาก็ต้องมาแก้ปัญหาให้บ้านเมืองเราเจริญเจริญยิ่งขึ้นไม่ใช่จะมาฆ่าฟันฆ่าแกงกันมันไม่ใช่ครับนี่เขาไม่ได้เรียกว่านายกครับ
ครับผม
ใช่
แล้วก็มาต่อไปนะครับเป็นคำถามสุดท้ายนะครับก็คือคุณคิดว่าประเทศเราเนี่ยครับประเทศไทยเนี่ยจะมีประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ไหมครับผม
ในปัจจุบันน่ะผมว่ามันไม่สมบูรณ์หรอกแต่อนาคตเนี่ยไม่แน่ครับ
คุณคิดว่ามันจะประมาณกี่ปีถ้าเกิดบอกเป็นตัวเลขคุณคิดว่ามันภายในกี่ปีประเทศไทยจะมีประชาธิปไตยที่เป็นสมบูรณ์ครับผม
อืม พูดยากครับต้องรอดูเวลาเดี๋ยว
อืม ครับผมโอเคฮะ
เพราะมันให้คำตอบไม่ได้ครับเรื่องพวกนี้มันอยู่ที่เวลาด้วยว่าเขาจะพัฒนาไปถึงไหนหรือว่าจะหยุดอยู่ที่เดิมหรือว่าจะไม่ทำอะไรเลย
ครับผมโอเคฮะก็สรุปนะฮะก็คือปัญหาทางการเมืองทั้งหลายเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์สังคมครับและการที่เป็นสัตว์สังคมเนี่ยเราก็ต้องอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มและพออยู่กันร่วมกันเป็นกลุ่มเนี่ยเราก็จะต้องมีปัญหาถูกไหมฮะและปัญหาในกลุ่มซึ่งเรามีระบบทางการเมืองขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาของการอยู่ด้วยกันซึ่งของเราเนี่ยเป็นประชาธิปไตยอันมีระบอบอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขซึ่งอะไรก็ว่าไปซึ่งความจริงมันก็คือราชาธิปไตย
ใช่
ภายใต้รัฐธรรมนูญดีๆเนี่ยแหละซึ่งเขาไม่รู้เรียกอย่างนั้นทำไมนะผมไม่รู้มันเซอร์แดกเหมือนกันแต่ว่านั่นแหละถ้าเกิดมันมีปัญหาเราก็ต้องแก้กันไป ซึ่งปัญหาทางการเมืองก็สมควรแก้ด้วยวิธีการทางการเมืองใช่ไหมฮะ
ใช่
เช่นถ้าเกิดนายกอาจจะมีทำอะไรที่มันค่อนข้างที่จะ ดูแบบไม่ถูกก็ต้องมีการอภิปรายไปอะไรไปมีองค์กรอิสระตรวจสอบไปไม่ใช่เป็นการแก้รัฐประหารใช่ไหมฮะ
ใช่
ก็คือเอาง่ายครับประชาธิปไตยมันก็เหมือนเด็กอะฮะเด็กกำลังเดินซึ่งถ้าเกิดเด็กเดินมันก็ต้องมีล้มมีอะไรบ้างใช่ไหมฮะแต่ถ้าเกิดเนี้ยถ้าเกิดล้มเสร็จปุ๊บมีทหารมาบอกเอ้ยไม่เอาไม่เอามึงล้มไม่ต้องเดินรัฐประหารเงี้ยมันประชาธิปไตยมันก็ไม่โตใช่ไหมฮะ
ใช่ ครับ
เนี่ยก็เป็นอีกสาเหตุนะที่ทำไม30-40 ปีเนี้ยประเทศไทยมันถึงไม่เป็นประชาธิปไตยจริงๆสักทีนะฮะซึ่งโดยสุดท้ายนะถ้าเกิดเรายังเรียนรู้ไม่ได้ที่ว่าเราจะต้องทำยังไงนะว่าเราจะไม่ต้องอย่าห้ามเรียกทหารเข้ามายุ่งการเมืองนะฮะปัญหามันก็จะเกิดขึ้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณด้วยนะฮะที่มาสัมภาษณ์ในวันนี้ครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับผม ครับผมแล้วก็เราก็ลากันไปด้วยเท่านี้นะฮะผมเจอกันใหม่คราวหน้าครับผมสวัสดีครับ